โอเคครับนะวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดเนาะ เหมือนจะเป็นเอ่อเบลเหรอ เบลอ๋อน่าจะเป็น skill ของเอ่อจูน่าเอ้ยจูนี่นะจูน่าจะเป็นสายวิกนะส่วนจูนี่เป็นสายลมนะ แต่ว่าเว้นมันอัพวันศุกร์ไม่ใช่เหรอวะหรือว่าจำผิดแน่เลย โอเคนะครับนะ <coughs> โอเคเนาะอีเวนต์นี้มาทั้งหมด สี่ตัวนะ ใช่ใช่ใช่ มาสี่ตัวเนาะ อ่ามาสี่ตัวเป็นอัสลัน จีนี่เหรอมันชื่อจีนี่เหรอเออ จีนี่แล้วก็ไดริสแล้วก็ตามด้วยเบลเนาะ แต่ทำไมโครงหน้ามันคุ้นๆวะเหมือนอันนั้นอะเคที่อะเคที่ชุดว่ายเคที่จะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำอะ buff นะ buff ของเบลเนี่ยมันจะเป็น เลือกทอยหน้าหลังแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะเลือกย้ายไปในระยะที่ทอยได้ส่วนไดริสเนี่ย buff เป็นบอลทองโล่นะ อ่าใช่เป็นบอลทองโล่ส่วนจีนี่เนี่ยจะเป็น เป็น เป็นไปจุดสตาร์ทแล้วก็ยกเลิกข้ามทางอ๋อเป็นป้ายสีบวกเป็นไปจุดสตาร์ทเนาะ แล้วก็อัสลันเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ผลกระทบกับส่งไปเกาะล้างเนาะ <coughs> เดี๋ยวมีตรงไหนไหมอ่าแล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้นะครับนะถ้าเกิดเราได้เอ่อ ถ้าเราเก็บ เอเงาของเก็บเงามาหนึ่งชิ้นสามารถมาได้เป็นกล่อง ประกายผลึกได้นะครับส่วนที่คาด ส่วนที่ประดับผมเนี่ยก็เป็นกล่องระดับพิเศษส่วน ชุดว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นระดับสูงส่วนถ้าเป็นเอ่อเครื่องดื่มฤดูร้อนเนี่ย จะรับไปห้าหมื่นทองนั่นเองนะครับนะ ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเอ่อ เครื่องเอ่อเครื่องดื่มฤดูร้อนเนี่ยต้องเก็บให้ครบสามอันถึงจะรับรางวัลได้เนาะส่วนเอ่อ ชุดว่ายน้ำก็ต้องเก็บให้ครบสามอันเนาะแต่ว่าที่ประดับผมเนี่ยเก็บแค่สองอันนะครับเนาะส่วนเงาเนี่ยเก็บแค่อันเดียวก็ได้นะครับนะคือไอ้ตรงส่วนหน้านี้นะครับนะต่อให้คุณแลกไปแล้วอ่ะมันยังอยู่นะครับนะมันเขียนว่าได้รับต่อให้เราไม่มีไอเทมนั้นแล้วอ่ะแต่เราเคยได้รับมันมาแล้วก็เราเราก็ยังสามารถรับรางวัลได้นะครับนะ แล้วก็อีเวนต์ผู้ชนะก็ยังสามารถไปทำได้ตามปกติเนาะเออแต่ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยเนาะส่วนผมก็ขี้เกียจทำละไม่ทำซะเลย <laughs> ง่ายดีแล้วก็นะเล่นชนะ victory แล้วก็ห้าครั้งเนี่ย ก็รับไปเป็นแพ็กการ์ดนั่นเองเนาะ <coughs> ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะยังไงก็เมื่อกี้เอ่อพ่อคุยกับน้องเนาะเสียงมันก็เลยดังเข้ามายังไงต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งนะ แต่โครงหน้าพี่แกเห็นแว็บแรกนี้เห็นน้องแกแว็บแรกผมนึกว่าเคที่เลยนะอ๋อเดี๋ยวเรามาดูความสามารถดีกว่าเนาะไม่เป็นการเสียเวลา ทุกการทอยเต่าของฉันโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างส่วนสร้างวิญญาณผีเสื้อนะครับนะ อ่าฮะ แล้วก็ในอ๋อคือเมื่อ เราทอยเต่าเนี่ยมันจะทำการสร้างวิญญาณผีเสื้อในทุกๆพื้นที่ที่เป็นของเรา แล้วก็ถ้าเราเกิดเรามาตกก็จะใช้เอฟเฟกต์เปลี่ยนตำแหน่งนั่นเองนะครับเนาะแต่เดี๋ยวเรามาอธิบายกันทีหลังแล้วกันเนาะอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คเรานะครับเป็นขังฟองเจ็ดสิบนั่นเองเนาะแถมถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่ของเราเนี่ยมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายเต่าเป็นเวลาสอง turn นะครับนะ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn นะครับนะเราก็จะได้รับ มันก็จะมี skill ขึ้นมาให้เลือกนะครับนะสาม skill นั่นเองเนาะชื่อ skill คือคอสเที่ยวของเบลเนาะก็คือเราเริ่ม turn แรกเราจะได้รับโอกาสให้เลือกสาม skill นี้นั่นเองนะครับนะซึ่ง skill ที่เราเลือกมาจะคงอยู่จนกว่าจะจบเกมนั่นเองนะครับนะอ่าอันนี้ก็เข้าใจเนาะสำหรับใครที่เคยเล่นมาน่าจะเข้าใจอยู่ แล้วก็ skill เนี่ยมันจะมีสามอันนะครับนะ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น คือทุก skill เนี่ยมันจะเป็นชาร์โลหกสิบนะครับนะ อันแรกนะครับนะคอส A นะครับนะคอสหนึ่งเนี่ยจะเป็นชาร์โลหกสิบสูงสุดสองขั้นแล้วก็ตามด้วย ขังคุกเมื่อมีคำเตือน victory นั่นเองนะครับนะส่วน skill ที่สองอันที่สองนะครับจะเป็นชาร์โลหกสิบสองขั้นนะครับนะอ่าแล้วก็เป็นสลับหลุมดำนั่นเองนะครับนะส่วน skill สุดท้ายนะจะเป็นอ่า ป้องกันการขังคุกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นขังคุกเตือน victory หรือว่า skill ขังคุกของฝ่ายตรงข้ามซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น skill ของ minion ด้วยนะครับนะคือแบบเราจะ victory ใช่ไหมแล้วมัน พกแบบเหมือน หมวกสงกรานต์อย่างเงี้ยมันจะขังกรงเราก็เราจะมีโอกาส สี่สิบ ที่จะละเว้นการขังกรงครั้งนั้นไปนั่นเองนะครับนะก็คือสาม skill นี้เนี่ยมัน มันจะมีความสามารถหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโลกสูงสุดสองขั้นเมื่อเราตกพื้นที่ของตัวเองนะครับนะอืม ถือว่า skill มันดีนะคือ skill มันดีนะเออ เรียกได้ว่าเอาเป็น เป็น skill ที่ถือว่าเอามาอุดรอยรั่วของตัวนี้ได้หลายรอบเลยนะคือแบบการวิกก็ได้แบบการล้มก็ดีเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงความสามารถวิญญาณผีเสื้อนะครับนะคือถ้าวิญญาณผีเสื้อเนี่ยในกรณีที่เราไปตกวิญญาณผีเสื้อแล้วพื้นที่นั้นยังไม่ได้เป็น landmark มันจะทำการอัปเกรด landmark ให้อัตโนมัติเนาะส่วนถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมาตกแบบสมมติทอยมาตกอย่างเงี้ย skill ของฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผลนะครับนะอ่าอันนี้คือ คือความสามารถของวิญญาณผีเสื้อเนาะอ่าแล้วก็ในกรณีที่เรามาตกวิญญาณผีเสื้อนะครับนะก็จะใช้ skill เปลี่ยนตำแหน่งนั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยวจะอธิบายความสามารถในการเปลี่ยนตำแหน่งก็คือ เราจะพอเราตกปั๊บพอเราตกไอ้ผือผีเสื้อปั๊บมันจะขึ้นความสามารถเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งให้เราเลือกเลยว่าเราจะเปลี่ยนตำแหน่งกับศัตรูคนไหนซึ่งการเปลี่ยนตำแหน่งก็พูดง่ายๆเลยนะ เราจะย้ายไปยังที่ที่เขาอยู่และเขาจะย้ายมายังที่ที่เราอยู่เข้าใจไหม แบบ เออเขายืนอยู่ที่จุด B เรายืนอยู่ที่จุด A พอเราใช้ความสามารถนี้เราจะย้ายไปอยู่ที่จุด B ส่วนเขาจะย้ายมาอยู่ที่จุด A อ่ะเออประมาณนั้นคือเหมือนสลับตำแหน่งกันอ่ะเออเราไปยืนที่เขาเขาก็จะย้ายมาอยู่ที่เราแทนนั่นเองเนาะซึ่ง skill นี้นะครับนะ ถ้าเกิด เราย้ายไปยังที่ของเขาแล้วตรงนั้นเป็นเมืองเขานะครับนะมันจะทำการบังคับตัดไฟด้วยนะครับเหมือนเราเล่นอาชาแล้วเรากระโดดไปอย่างเงี้ยมันตัดไฟให้ทีหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับนะ เรียกได้ว่า skill นี้ดีมากเลยเนาะผมมองว่าโดยภาพรวมสำหรับตัวนี้ผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจและน่าหามากเลยครับเพราะว่ามันเป็นตัวล้มได้ดีเลยเนาะมันเอามาแก้ไอตัวเอ่ออะไร อะไร จูนจูนี่ไหมเออไอจูนี่ที่เป็น skill สดสดวิญญาณผีเสื้อเออนะไอรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ดีกว่าเยอะเลยด้วยนะเพราะว่ามันยังไงว่ามันมีชาร์จโล่มันมีขังฟองเรียกได้ว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามโดนเนี่ย โอกาสสูงมากที่เขาจะตายเพราะเนื่องจากเขาเนี่ยต้องจ่ายค่าประทานสองครั้งส่วนเราโดนแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าในกรณีที่เขาขังฟองมานะ แถมเขายังมีทำลายเต่าด้วยนะครับเรียกได้ว่าความสามารถทำลายเต่าเนี่ยทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากมากยิ่งขึ้นเลยนะครับนะอ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับในกรณีที่ ตรงจุดๆนั้นที่เราเลือกมันมีศัตรูหลายคนเนี่ยมันจะสุ่มนะครับนะสุ่ม ศัตรูมาหนึ่งคนนะครับนะแล้วก็ในกรณีที่เรา เปลี่ยนตำแหน่งแล้วฝั่งนู้นมี skill ป้องกันเนี่ยเราจะย้ายไปหาเขาแค่คนเดียวเนาะเขาจะไม่ได้ย้ายมานะครับนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ <coughs> เข้าใจใช่ไหมไอ้ตรงเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยคือ เราย้ายไปยังที่ของเขาและเขาจะย้ายมายังที่ของเรานั่นเองนะครับนะ skill นี้นะข้อดีก็คือ ตอนที่เราย้ายไปเนี่ยพอเราย้ายไปเมืองเขาอะ เราจะตัดไฟครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนเราจะไม่เสียค่าทางและเขาเนี่ยย้ายมายังเมืองเราซึ่งเมืองนั้นต้องเป็น landmark อยู่แล้วเพราะว่ามันมี skill อัปเกรด landmark ให้อยู่แล้วเนาะ มันจะทำการขังฟองเขาซึ่งเขาต้องจ่ายค่ามันทางสองครั้งและแน่นอนครับนะ ตัวแตกแน่นอนครับนะถ้าเมืองมันแพงมากๆเนาะอืมประมาณนี้เนาะผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ล้มได้โหดมากเพราะสวนเพราะว่าไอ้วิญญาณผีเสื้อเนี่ยมันผุดตลอดนะมันผุดเรื่อยๆผุดเรื่อยๆนะครับนะเราแค่ต้องไปตกแค่นั้นเองนะครับนะเรียกได้ว่า ใช้สนุกแน่นอนครับตัวนี้เนาะผมมองว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่ยังไม่มีไอตัว จู จูจูมันชื่อจูอะไรจูนี่ไหมอ่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีตัวจูนี่เนี่ยแนะนำว่าไปหาซะนะ เออมันเล่นมันน่าเล่นอยู่นะไอตัวตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันชื่อตัวอะไร อ่ะอันนี้จูน่าเนาะอ่าใช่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  ไอตัวนั้นแหละเอ่อถ้าเกิดใคร สำหรับเว็บนี้นะถ้าเกิดใครไม่มี จูนี่นะครับนะพวกตำนานจูนี่อีโวจูนี่เนี่ยผมแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยน่าเล่นเหมือนกันนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นสายล้มสุดแกร่งเลยนะครับนะแถมมันยังมี skill ชาร์จโล่ให้ด้วยนะเรียกได้ว่าเพิ่มความถึกหลายเท่าตัวเลยเนาะส่วนจี้เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ว่าที่แน่ๆคือใส่หมวกไทเทไปซะนะแล้วก็อาจจะใช้เป็นเป็นแบบ เป็นเรือที่มันเด้งตกมือตัวเองแล้ว warp กลับเมืองได้อะไรแบบนั้นไปนะครับเนาะอืม ประมาณนี้นะครับนะอ่า อาจจะใส่หมวกปืนหมัดสวิชเพื่อเพิ่มการละลายโล่ก็ได้นะครับนะอ่า ประมาณนี้นะแต่ผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจและน่าหามากเลยนะส่วนตัวเองเนี่ยก็อยากตามหาตัวนี้เหมือนกันนะเพราะความสามารถล้มเนี่ยมันล้มได้ดีมากเลยเนาะแต่ว่าผมไม่มีเพชรประเด็นนะเออ แล้วก็ตัวรองลงมานะครับนะก็จะเป็นไดลิสนั่นเองนะซึ่งเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าผมอัพยี่สิบเก้าไว้แล้วเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวน่าจะลงให้ประมาณวันศุกร์นะครับนะอ่าประมาณวันศุกร์นะครับนะเพราะว่า ผมเนี่ยปิดมาตั้งแต่เว้นแรกที่มันมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อัพ buff เนาะก็เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวว่าไดลิสหลังโดนปรับ skill แล้วยังคงน่าเล่นอยู่หรือไม่นะครับเนาะเดี๋ยวจะอ่านความสามารถให้ฟังด้วยเนาะก็เป็นเมื่อตกพื้นที่ของเราควบคุมจิตฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของเราคูณมันจะทำการคูณสี่ใส่เมืองเมืองนั้น นะครับนะโอกาสคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมาตกเมืองของเรา landmark อ่ะ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมาตก landmark ของเราเจ็ดสิบขังฟองนั่นเองเนาะ แล้วก็อีก skill นึงนะครับนะเป็น skill เมื่อก่อสร้างนะครับนะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังถ้าเราชาร์จพลังครบสามขั้นมันจะทำติดการติดตั้งสวนองุ่นซึ่งสวนองุ่นก็จะคอยดักศัตรูที่เดินผ่านนั่นเองนะครับนะ ประมาณนี้นะครับซึ่งสวนองุ่นจะอยู่แค่หนึ่ง turn เนาะแล้วก็เมล็ดพันธุ์นะครับนะ เมล็ดพันธุ์นะครับนะ เมื่อเราก่อสร้างโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกเมล็ดพันธุ์ในพื้นที่ว่างแบบสุ่มซึ่งเมื่อถึงเมล็ดความสามารถของเมล็ดพันธุ์เนี่ยตอนแรกมันจะปักเป็นธงก่อนนะครับนะพอถึง turn ของเราถัดไปเนี่ยมันจะทำการอัปเกรดเป็น landmark ให้ทันทีนั่นเองนะครับนะซึ่งเมล็ดพันธุ์ถูกทำลายได้ด้วยการซื้อต่อนะครับนะหรือว่าทำลายเมืองก็ได้นะครับนะอ่า ส่วนนี้เป็นจีนี่นะครับมันคือบิสกิตเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะก็เป็นทอยเต่าแล้วชาร์จพลังนะครับแล้วเมื่อเริ่ม turn โอกาส หกสิบห้า วิ่งไปยังพื้นที่ที่เราต้องการเนาะและจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เราชาร์จเนาะใน turn ของเรานะครับนะ เมื่อตก landmark ตัวเองรับการ recharge แล้วก็เป็นชาร์จโล่สูงสุดสองขั้นนั่นเองนะครับนะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายเนาะก็คือเมื่อเราผ่านจุดสตาร์ทโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มแล้วก็รับเงินเดือนห้าเท่านั่นเองสองครั้งเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับนะเป็น Evo Aslan เนาะก็เป็นแปนเด้งนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเอ่อกับเมืองตามด้วยเอ่อติดตั้งหนามน้ำแข็งเนาะแล้วก็ skill ต่อไปก็เป็น skill เปิดโอลิมปิกนั่นเองนะครับนะตามด้วยเอ่อขังฟองนั่นเองเนาะ เรียกได้ว่าอีเวนต์นี้นะผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากเลยครับเนาะคือ จะตัวไหนผมผมมองว่ามันก็ดีแทบทุกตัวเลยนะเออ ไดลิสเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยผมต้องมีเอ่อเรดมอนเตอร์กับ รองเท้านินจานะจะเล่นง่าย ส่วนจีนี่เนี่ยอันนี้ผมไม่เคยเล่นเนาะแต่ว่าจะจะจัดจี้คล้ายๆกับบิสกิตเลยนะ ส่วนตัวใหม่แน่นอนครับว่าตัวใหม่เบลเนี่ยเล่นโหดอยู่แล้วนะครับเนาะ มีทั้งโล่ มีทั้งความสามารถเอ่อมีความสามารถเพิ่มเอามาอีกนะ แถมยังสามารถเอ่อ ละลายโล่ละลายโล่ก็ได้ไฟอยู่นะ เพราะมันมีเอ่อความสามารถ ทำลายเต่าแถมยังมีขังฟองด้วยนะ เออ เรียกได้ว่า โจมตีทีนี้กระอักเลือดแน่นอนครับถ้าโดนทีเนาะกับอีกตัวหนึ่งเนาะที่เราไม่ควรมองข้ามเลยครับอัสลันเนาะคือมันเป็นตัวที่ผู้เล่นมือใหม่ถ้าได้ไปแล้วเนี่ยเล่นสบายครับเนาะยังไงเนี่ยหรอผมก็ขอบอกก่อนว่า อีโวอัสลันเนี่ยคือมันมีทั้งแปนมันมีทั้งกลับเมือง คือมันเล่นได้ด้วยตัวของมันอ่ะไม่ต้องพึ่งจี้เยอะ เพราะว่ามันสามารถล้มฝ่ายตรงข้ามได้สบาย เพราะว่าจี้มันเอื้ออำนวยกันเองนะนะเออจี้ไม่ต้องฟูก็ ตบชาวบ้านเขาได้แล้วนะเออแต่ว่าต้องอธิบายก่อนว่าอัสลันเนี่ยมันจะมีข้อได้ตรงจุดนี้นิดหน่อยก็คืออีโวอัสลันเนี่ยมันจะเมืองค่อนข้างแพงช้านะคือถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่แบบเรือโล่อากาศแบบเนี้ยเรือมันจะมันเมืองมันจะแพงช้านั่นเองนะแล้วมันก็จะไม่ได้มีโล่ด้วยนะเออมันก็อาจจะบอบบางหน่อยแล้วก็เมืองจะไม่ค่อยแพงเนาะอันนี้เป็นข้อด้อยของมันเนาะซึ่งก็สามารถแก้ได้ด้วยมีด้วยจี้ที่มีชื่อว่าเรือโล่อากาศนั่นเองเนาะ ที่มันเป็นแบบตกเมืองแล้วก็คูณแล้วก็ชาร์จโล่อะเออนั่นแหละไอจี้นั้นเนาะโอเคคิดว่าน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะวิธีการตามหาเนาะพูดตั้งนานแม่งเพิ่งมาเพิ่งมาเปิดตรงนี้ <laughs> วิธีการตามหานะครับให้เราเก็บเงาของเบล A สองชิ้นนะครับเนาะเก็บที่คาดผม A สองชิ้น ชุดว่ายน้ำ A สองชิ้นแล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มฤดูร้อน A สองชิ้นเพื่อมาแลกเป็นตุ๊กตาเบล S นะครับนะ <coughs> ซึ่งถ้าอยากซึ่งสามตัวรองนะครับนะสามตัวรองเนี่ยจะใช้การ์ด S ทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วก็ตามด้วย A บวกสองชิ้นนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Evo Bell เนี่ย <coughs> ต้องใช้ A บวกทั้งหมดสามชิ้นแล้วก็ตามด้วย S ห้าชิ้นนั่นเองนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับเนาะบัฟเมื่อกี้มันก็เขียนไปแล้วเนาะ เออเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามันมาในรูปแบบไหน อ่ะเขามาในรูปแบบของเอ่อแพ็กสองร้อยนั่นเองนะครับเนี่ยแน่นอนว่าผมเนี่ยไม่เล่นผมไม่สุ่มด้วยนะแพ็กสองร้อยอ่ะเพราะว่าผม ส่วนตัวผมมีประวัติผมเนี่ยผมสุ่มสองร้อยที่ไรตายทุกรอบนะแล้วก็อีเวนต์นี้นะจากที่ผมไปสำรวจนะบางคน ห้าพัน ก็ไม่ได้การ์ดนะผมก็เลยบอกไว้ก่อนว่าเว้นแบบนี้ต้องทำใจนะครับเพชรน้อยมันจะหมดไวอ๋อแล้วก็มีลูกเต๋าใหม่มาขายนะครับเป็นลูกเต๋า summer นะครับนะ ขายอยู่ที่สี่ล้านนะครับนะโคตรจะแพงนะ น้ำตาจะไหล โอ้ราคามิตรภาพมาก นะราคาอย่างแพงเลยเนาะ เชื่อเถอะเอาไอ้เตาใหม่อะเอาไปใส่ปั๊บมันถอยเก๊ทันทีเลยกดสองออกแปดกดแปดออกสิบสองเชื่อดิ อ่าแล้วก็มีของขวัญจากเบลนะครับ login เจ็ดวันนะ ไหนเข้าไปดูดิคนดีของพี่ ฮะอยู่ไหนวะ หืม ไหนวะ เออเนี่ยของขวัญจากเบล login เจ็ดวันเปิด login เจ็ดวัน เดี๋ยวสักครู่นะ อืมอ่าตรงนี้ครับนะ เจ็ดวันแห่งความสุขนะครับนะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดนะ login เจ็ดวันนะครับนะรับรางวัลสุดพิเศษไปเลยวันที่หนึ่งก็จะเป็นแพ็กการ์ด ห้าชิ้นนะครับเออแพ็กการ์ดบวกห้าคูณหนึ่งคูณหนึ่งแพ็คนั่นเองนะครับนะวันที่สอง สามร้อยแพ็คเอ้ยสามร้อยหินเพชรนะครับนะขอไปขอไปเปิด วันที่สอง สามร้อยหินเพชรวันที่สามก็จะเป็นทางด้านของกล่องของขวัญเพชร จากเบลนั่นเองนะครับนะก็ไม่รู้ว่าเพชรเท่าไหร่นะมันไม่ได้เขียนเนาะวันที่สี่เป็นดาบสวิตหนามน้ำแข็งวันที่ห้าเป็นบัตรเชิญ drop วันที่หก เจ็ดร้อยเพชร วันที่เจ็ด เป็นกล่องของขวัญเพชรจากเบลนะครับนะอ่าในนี้นะครับจะมีห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ตามลำดับไปจนถึง ห้าร้อยนั่นเองตามที่เห็นนั่นเองเนาะห้าสิบจนถึงห้าร้อยนั่นเองนะครับนะก็แล้วแต่ดวงนะ โอเคโดยรวมน่าจะมีประมาณเท่านี้แล้วแหละเออโอเค โอเคน่าจะหมดประมาณเท่านี้แล้วนะครับนะเดี๋ยวเช็คก่อนว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเอ่ย ดุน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  ดุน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 โอเคครับนะทั้งหมดทั้งหมดน่าจะประมาณเท่านี้นะครับนะเดี๋ยวผมขอปิดท้ายของอีเวนต์นี้ด้วยการไปดูเอ่ออัตราการออกดีกว่า อัตราการสุ่มนะครับนะก็เครื่องดื่มฤดูร้อนอัตราการออกอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเนาะชุดว่ายน้ำจะอยู่ที่สามสิบสองที่ประดับผมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และเงาของเบลอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ดอกไม้ฤดูร้อนอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ S นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับนะโอ้โห ผมแล้วไม่แปลกใจเลยทำไมบางคนสุ่มไปเป็น สามสี่ พันไม่ได้ที่เงาของเบลนะครับนะดูอัตราออกสิ สองจุดห้า นะครับนะ คือ A บวกมันยังเยอะกว่าเลยอ่ะ เออ ลองคิดดูแล้วกันนะ ว่าคือ A บวกอัตราการออกมันยังเยอะกว่าอีกอ่ะ แล้วคุณต้องมาเล่นกับแพ็กสองร้อยด้วยนะ เออ มันหมดไวแน่นอนครับบอกเลยนะ กดเพลินๆนะครับนะ เพชรหายเรียบนะ จากประสบการณ์คนที่เคยกดสองร้อยมาก่อนนะ บอกได้เลยว่าถ้าเพชรน้อยนะ รู้ตัวอีกทีนึงก็หมดตูดอ่ะ แต่ถ้าพูดถึงความสามารถมันก็น่าคุ้มอยู่นะ เออ อีเวนต์นี้นะ ผมประมาณการไว้ว่า หนึ่งหมื่น เป็นต้นไปเนาะ ถ้าโชคดีหน่อยก็ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น นั่นเองนะ ก็คือแบบ เจ็ดแปดพัน อะไรแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ คือเว้นพันนี้เนี่ย ถ้าไม่ถึงหมื่นเนี่ยผมมองว่ามันมันมีโอกาสปิดยากอยู่นะ เพราะว่าดูจากอัตราการออกก็พอจะเดาได้แล้วแหละนะ เออ ประมาณนี้นะครับนะ อีเวนต์ก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ถ้าเกิดใครจะสุ่มเว้นก็ขอให้พรให้โชคดีนะ ถ้าเกิดใครปิดมาแล้วรู้สึกยังคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับเนาะ สุดท้ายนี้นะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อีกครั้งนึงกันด้วยนะครับนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวผมจะทำการรีวิว Evo Dialist ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ
อะไรไม่รู้
สำหรับวันนี้นะครับนะ มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็บ๊ายบาย ลาตรีสวัสดิ์ครับ